ภาษาจีน INTREND
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
大家好
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาจีนอินเทรนด์นะรายการภาษาจีน
ภาษาจีน in Trend
INTREND ของเรากลับมาอีกแล้ว
ครับผม ครับ
เป็นรายการของเราเนี่ยก็คือว่าจะสอนคำ
ครับ
INTREND ใช่ไหมครับอาคัง
อย่างที่เข้าใจนะภาษาจีนทุกวันนี้ขาดไม่ได้
ครับ ใช่จริงถูกต้อง
ต้อง INTREND นะครับ
และคือภาษาอังกฤษเนี่ยมาแล้ว
อือหือ
แต่ปัจจุบันเนี่ยโลกเราปัจจุบันเนี้ย
อือหือ
ภาษาจีนมันต้อง INTREND ครับ
ครับ
อ่า
วันนี้จะเทรนยังไงครับ
ครับผม นี่ไงครับ
ฮะ
วันนี้คุณคังแต่งตัวเทรนด์มากเลยครับ
อ๋อนี่ชิวๆแล้วครับ
โอ้โหนี่เขาว่าชิว
ยังไม่ ยังไม่จัดเต็มนะครับ
จริงป่ะครับ นี่ก็ที่ผมที่บ้านผมเรียกว่าจัดเต็มมากเลยนะครับคือแบบมันดูแบบแต่งตัวแบบ
ครับ เหรอ
INTREND มากเลย
เหรอ แต่เห็นคนก็ไม่แพ้นะโอ้โหแว่นดำนี่สลอเลย
อ่า โอ้ ผมเห็นคุณใส่ผมก็ใส่บ้างอ่ะนี่ใส่แบบไอ้นั่นแล้ว
อืม ไม่ได้ข่าวว่า
ครับผม
ขนาดตกบันไดหลายรอบยังไม่ยอมถอดแว่นใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่เท่
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างเน้นเท่
<laughs> อย่าเท่
รู้ไหมครับภาษาจีนว่าเท่คืออะไร
อะไรครับ
คู่
คู่
อือหือ
คู่
คู่
คู่ภาษามัน
คู่ก็คือเท่ฮะ
เหมือนภาษาอังกฤษบ้างภาษาอังกฤษอย่างคำภาษาอังกฤษเงี้ยเฮ้ย you cool อย่างเงี้ยนะรู้จัก ป่ะเอออย่างเงี้ย so cool
So cool เหมือนนี่ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ
อื ม
เกือบเหมือนกันนะก็คือคู่
ไม่ยากไม่ยาก เวลา เราเจออาคังหรือเจอใครเงี้ยที่แบบเท่ๆเดินมา
อ่าใช่ครับ
เรียกเฮ้ย you cool แบบ
เฮ้ย 很酷
เฮิน cool
คือเท่มาก
อ่าเฮิน cool
很ก็คือ 很คือมากนะฮะ
อืมเหินมากอ๋อ
นี่อย่าง ฝ้ายนี่คือ 很酷
ครับ อ๋ออาคังก็เหินคู่เหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยผมเอาขออีกคำหนึ่งได้ไหมครับ
คำไหนครับ
คำว่าหล่อได้ไหมครับ
เอายอมยอมยอมโอเคโอเค
<laughs> เพราะมีคนหนึ่งคู่ ก็ต้องมีคนหนึ่งหล่อใช่ไหม
โอเค
มาคู่กัน
อ่ะรอคือ
หล่อรู้ไหมคืออะไร
ไม่รู้ครับ
จะแตกต่างกับเท่นะครับ
ครับผม
ถ้าเป็นคู่คือเท่
คู่คือเท่
หล่อคือช่วย
ช่วย
อ่าฮะช่วย
ช่วย ช่วย
ใช่ครับ
ถ้ามันคำว่าช่วยเนี่ยมันตรงกับคำภาษาไทยคือช่วยช่วยเหลือช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ช่วย มันจะออก โซโซ่นะครับ
อ๋อช่วย
ช่วย
เออเดี๋ยวจะออกผิด
ต้องเต็มม้วนลิ้นนิดนึงโซโซ่แล้วก็ม้วนลิ้น
ช่วย ช่วย
ช่วยครับ
ช่วย
ครับผม
นะครับช่วย
อันนี้คือใช้สำหรับผู้ชายที่หล่อ
อ๋ออย่าง
ๆอ่ะคือผมนี่แกล้งเฉยๆแต่จริงๆแล้วผมหล่อคืออยากสอนคำเฉยๆครับผม
ตากล้องเราก็หล่อเหมือนกัน อ๋อ
ก็คือเวลาคุณผู้ชมเห็นผู้ชายที่หล่อๆนะครับ
ครับ
ก็ชมเลยว่า很帅
แล้วชมตากล้องเราอ่ะ
แต่ก็คือ他很帅เขาหล่อมากครับ
นี่เดี๋ยวตากล้องลอยละ <laughs> ถ้าเฮินช่วย
นี่ มือสั่นมือสั่น <laughs> 对แล้วสำหรับผู้หญิงนะ
มี มีรอมีเท่
ผู้ชายก็จะมีหล่อกับมีเท่
ก็คือ ผู้หญิงบ้าง
ก็คือ ผู้หญิงบ้างใช่ไหม ปกติก็จะเน้นสวยสำหรับผู้หญิงนะคำแรกเลยสวยคือเพี้ยวเลี่ยง
สวย ครับผม เพี้ยวเรื่อง
ถูกต้องนี่
นี่เดี๋ยวต่อไปนะครับ
ออกเสียงง่ายมาก
เจอผู้หญิงสวยๆปั๊บเราเดินเข้าไปเลย
คือเพี้ยวเลี่ยง
เพี้ยวเลี่ยงแล้วถ้าเขาตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
อะไรเพี้ยวเลี่ยงว่าพูดอะไรคุณพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
เราก็บอกเขาว่าคุณสวยมาก
พูด สวยมากแล้วเสร็จปั๊บเขาก็จะเอ้ยอายอะไรเขิน
เขิน
และถ้ามีสวยแล้วก็ต้องมีน่ารักใช่ป่ะ
ถูกต้องแต่ก่อนที่จะถึงน่ารักนะครับ
น่ารัก ครับผม
สวยยังมีคำหนึ่ง คือเหมยลี่
เหมยลี่
เหมยลี่คือสวยเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหมยลี่นี่ก็คือ เคยได้ยินว่าเขามาตั้งเป็นชื่อเรียกของคนเหมือนกันนะ
ครับใช่ครับก็มีคนตั้งเป็นชื่อครับแต่ว่าจริงแล้วความหมายของเหมยลี่คือความสวยงามนะครับ
อ๋อ อย่างนี้ผู้ชายก็ตั้งว่าเฮ้ยเนี่ยเราชื่อครู <laughs> ได้ปะ
คนแรกคนแรก
แล้วครั้งก็อีกคนอีกอันนึงไง
ช่วย
ช่วยเฮ้ยช่วย
โอเคกลับมาคำว่าน่ารักนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับผู้หญิงที่น่ารักนะอยากจะชมเขาว่าน่ารัก
ใช่
可爱
可爱
ถูกต้อง เวลาเห็นผู้หญิงที่น่ารักน่ารักน่ารักนะครับนี่很可爱
可爱ครับ 你很可爱
คุณน่ารักมากครับ แล้วถ้าเป็นสวยมากล่ะนี่很漂亮
โอ้โห
ง่ายไหม
ได้
ก็ 漂亮
นี่ก็คือคุณ
คุณนี่คือคุณนะครับแล้ว很ก็คือมาก
มาก
แล้ว漂亮แล้วแต่ว่าคำว่ามากคือวางข้างหน้าคือ很นะฮะนี่很漂亮
สวย เหิน นี่
คุณสวยมาก
อ๋อ
ง่ายไหมครับ
อย่างนี้ก็มา你很帅
ถูกต้อง
นะ
นี่很酷 คุณเท่มากครับ แล้วถ้าเป็น
ครับผม
นี่很可爱
你很可爱ก็คุณน่ารักมาก
ถูกต้องครับ อยากจะชมคำหนึ่ง
ความคำหนึ่ง
โอเคคำหนึ่งเล่นคำมั่ง
แม่ โอเค
นอกจากจะชมคนอื่นสวยแล้วก็หล่อนะครับ
ครับครับผม
ชมว่าเก่งยังมีคำหนึ่ง
เดี๋ยวผมชมคุณก่อน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมพูด
อย่างที่ ครับ
คำหนึ่ง นี่ครั้งรู้เปล่า
ว่า
ภาษาจีนสวัสดีคำว่าหนีห่าว
ใช่ครับ
เก่งไหม
เก่ง
ชมผมดิ
โอ้โห เขาเก่งมากผมอยากจะชมเขา
ครับ ครับ
ผมจะชมว่า
ว่า
นิ้ว
หนิว
รู้ความหมายคืออะไรไหมครับ
ไม่รู้ครับ
นิ้วก็คือควายนะครับ
เอาด่าผมทำไมอะครับ
ไม่ได้ด่าครับ
เฮ้ยก็คุณเมื่อกี้พูดอยู่ว่าผมพูดผิดตรงไหนนี้เห่าสวัสดีแล้วคุณก็มาด่าผมควายอะไรครับ
ก็คนจีน เขาก็เอาคำว่านิ้วก็คือชมครับ
อ๋อนิวก็คือชม
นิ้วก็ หมายถึงควาย
โอ้เน้นจังเนาะ
หรือว่าวัวครับ
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับคนจีนนะครับเขาจะใช้
ครับผม
นิ้วเป็นคำชมครับว่าคุณเก่งมากถ้าใครที่เก่งๆนะครับก็จะบอกว่า
ครับ
นี่หันนิ้ว
นี่เฮินนิ้วคุณเก่งมาก
โทษ ตุ้ยก็คือคุณเก่งมากนี่มีคำหนึ่งนะครับก็คือ
ตัวก็คือ ครับผม
นี่หันป้าง
นี่เห็นป้าป้างแปลว่า
ป้างคือเก่งเหมือนกันนะใช่ครับผม
ก็เก่งเหมือนกันอ๋อป้าง
แต่ว่านิ้วน่าจะจำง่ายกว่านะ
ดังป้าง ใช่ใช่ใช่
นี่หันนิ้วคือคุณ ควายมาก
คุณคอย
<laughs> ไปก็นั่นคือเป็นความหมายตรงๆนะครับแต่
โอ้ย อ๋ อ
สำหรับคนจีนเข้าใจคือว่าคุณสุดยอดคุณเก่งมากนะครับผม
ครับ เก่งมาก โอเคครับ
ตอนนี้ก็คงแบกกันนิดนึง
เบรกกันนิดนึงเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์เรื่อง
นะครับ <laughs> เคลียร์เรื่องควายก่อนเนี่ย
นิวอะไรเนี่ยก่อนครับ <laughs> โอเคเจอกันเบรกหน้าครับ
แบ่งหน้าครับผม ภาษาจีน INTREND
ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงของคำ INTREND ที่เรากล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือจะเอามาเขียนให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันว่าอ่านเขียนยังไง
อืม อืม
ภาษาพินอินเป็นยังไงหรือความหมายของมันเป็นยังไง
อืม ใช่แล้วครับไม่พูดมากครับเตรียมพร้อม
ครับผมมาฟื้บเป็นไงหูวันนี้เราพร้อมมาก
อ่าฮะอย่างที่เมื่อกี้สอนนะครับ
การ ครับผม
คำแรก
คือ
คุณหลงไอ้คุณเท่มากครับ
คือ
คู่นะครับ คำนี้จะเขียนค่อนข้างจะยากหน่อย
ครับผม
ความหมายก็คือเท่นะครับ
คู่
เท่สะกดยังไง
ทอทหารครับ
ทหารนะ
ไม่เอกครับสอเสือครับ
แล้วก็ สอเสือใช่ไหม
ครับ
กันอะไรนะ
ครับ
โอเคคุณเท่มากครับ
ครับคุณเท่มาก
อือหือ
คู
ต่อ่มาถึงคิวผมบ้างครับ <laughs> หล่อหล่อใช้คำว่าหันช่วย
หันช่วย
ถึงแม้จะชมตัวเองแต่ก็ ยังสบายใจ
ลงมาคังลงมาอย่าลอย
<laughs> ลอยไป ตั้งนานแล้วครับ
ลอยไปจีน <laughs> เอ้ยคำนี้มันเขียนง่ายนะครับคำนี้เขียนง่าย
ครับ
ช่วยช่วย
ช่วย
รอ นี่
เนี่ยสำหรับผู้ชายมีสองคำที่ใช้กันทั่วไปนะครับเท่กับหล่อ
นี่ครับ ครับผม คู่กับ
ต่อ
ช่วย
มาถึง lady หมายถึงผู้หญิงมากนะครับ
ผู้หญิง yes lady ครับผม
คำว่าสามก็คือคนสวยเพียวเลี่ยงนะครับ
เพียวเลี่ยงเดี๋ยวจบรายการแล้วเราไปชมผู้หญิงกันนะ
ใช่ครับ
ปั๊บปั๊บอันนี้น่าจะเขียนยากนิดนึงนะ
ใช่ครับ
เพียวเลี่ยง สวย beautiful
beautiful สำหรับผู้หญิงนะครับ
yes โอเคคำต่อไปนะครับ
เพียวเรื่อง อยากจะเสริมอีกคำหนึ่งคืออย่างที่บอกนะฮะก็คือ美丽美丽คือสวยงามเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับ เมลี่เมลี่ ครับผม ปั๊บปั๊บโอ้โห ครั้งเราซื้อผมเขียนคล่องมาก
เขียนมา20 กว่าปีแล้วครับ
<laughs> เหมือนคนไทยก็จะเขียนคล่องเหมือนใช่ป่ะ ภาษาไม่เหมือนกัน
ครับ สวยเหมือนกันนะครับ
ครับผม สองคำนี้ก็จะเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน
อ่า
ตัวเขียนก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม ต่อมาชอบผู้หญิงน่ารักใช่ไหมล่ะ
ครับ อ่ะ รู้ยังไง
可爱
可爱
สำหรับผู้หญิงที่น่ารักน่ารักนะครับก็คือ可爱
ครับผม 可爱
เฮ้ยคำว่าอ้ายรู้ความหมายคืออะไรไหมครับ
ครับว่าอะไรครับ
รักครับ
จริงว่ะบอกอ๋อนี่ไงบอกไอ้นี่
ใช่ครับ อ้าว 我爱你ถูกต้องนะครับจำง่ายๆนะครับ
คือน่ารักงี้ป่ะ
ใช่ครับน่ารักนะครับ
可爱ปั๊บ น่ารัก นะ
เป็นไง
นี่ครับคุณ
สำหรับผู้หญิงนี่น่ารักน่ารักนะครับ
ครับผม
可爱
可爱น่ารัก
เสร็จแล้วก็คือ我爱你
หัวไอ้นี่
นะครับ
ผมรักคุณนี
โอเค่ คำสุดท้าย
คำนี้
คำนี้จำเป็นต้องเรียนนะครับก็คือหันนิ้ว
ครับผม หันนิ้ว
คนเก่งมากครับ
คุณเก่งมากคุณควายมากครับ
อย่าสับสนคำหมายนะครับอย่าสับสนคำหมาย
คุณควายมากครับ
คำที่6 นะครับก็คือนิ้ว
วันนี้เราจัดเต็มนะครับ6คำ INTREND
อันนี้ไม่รู้จะเขียนคำหมายว่าควายหรือว่าวัวหรือว่าเก่งดีครับ
เก่งดีกว่าครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเข้าใจเองนะครับว่าคำว่านิ้วก็คือ
<laughs> ครับ
เป็น
เก่ง
เก่งสำหรับเป็นคำชมสำหรับคนจีนที่จะ
สุดยอด ครับ
พูดกับใช้กับคนที่เก่งๆนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคำหมายโดยตรงนะฮะถ้าเป็นนิ้วก็คือ
ควายหรือวัว
วั วหรือว่าควายนะครับ แต่ว่าสำหรับคนจีนเขาไม่ถือว่าเป็นเก่งนะ
ครับผม
ก็คือภาษาจีนเราต้อง INTREND ก็คือเก่ง
ถูกต้อง
ครับผม
ผมว่าเราก็ต้องเน้นนะครับว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ย ใช้คำนี้พิจารณาก่อนใช้คำนี้นะพิจารณาดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
<laughs> ใช่ไหมครับ อย่างเราเนี่ยเรารู้ว่า นิ้วฮะ นิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้วเนี่ย มันคือเก่งนะ
เดี๋ยว ครับ
แต่แบบ
เดี๋ยวเขียนเสียงให้เอา
แต่เรารู้ทั้งรู้เนี่ย เรารู้ทั้งรู้ว่ามันคือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็อย่าไปแบบไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
นิ้วนะครับ
ถ้าเกิดเราไปบอกกับคนจีนเงี้ยเอ้ยเฮ้ยคุณหนิวอะไรเงี้ยอยู่เนี่ยหนิว
อ่า คือ 你很牛
หนีเหินหนิวนะ
ก็คือเขาจะเข้าใจว่าคุณเก่งมาก
เขาจะเข้าใจไหม อ๋ออืม
นะครับ แต่ต้อง
โอเค
สถานการณ์นะฮะ
ครับผม
เพราะว่าบางทีก็จะมีพูดประชดมั่ง
<laughs> อ๋อ
นิ้ว นะครับ
นี่ต้องจำไว้เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาเวลาเขาสื่อสารกับเราเราชอบไม่รู้เรื่องใช่ป่ะแต่พอเราได้เรียนภาษาจีน
ใช่ครับคุณผู้ชม
INTREND กับเราแล้วเนี่ย
ครับ
คราวเนี้ยแหละ
แต่ว่าจะสอนอีกคำหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ค่อยควรจะสอนนะครับ
ครับ
เนื่องจากผมอยากสอนเอง
<laughs> โอเค
<laughs> เพราะว่าคนจีนนะ
ครับผม
เวลาตาเขาไม่ได้ตาควายนะเขาตาหมูครับ
อ่ะ หมูนี่ภาษาจีนว่าอะไรครับ
จู
จู
ใช่ครับผมเยอะ
ทำไมเวลาคำด่านี่มันสั้นจำง่ายมากเลย
ใช่ครับจำง่ายนะ
<laughs> เออ
ขออนุญาตสอนคำตาคำเดียวนะครับแต่ว่า
ไปมาคำนี้เลยครับมาครับคำนี้ครับ
สำหรับคนจีนเขาจะถือว่าเป็นคำตานะครับ
อืมอันนี้คือคำด่าแบบไม่แรงมากใช่ไหมครับ
ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับคุณผู้ชมระวังก็คืออย่าใช้แบบง่ายๆใช้กับคนจีนโดยเฉพาะคนจีนนะถ้าตาคำนี้ก็คือ
เอาก็แรงเหรอ ถ้าพูด อ่า
จบเลยนะครับเป็นคำตานะครับ
หมู
หมูนะครับ
อ๋อครับผม
จูนะครับอ่านเป็น
เน้นด้วย <laughs> โอเคครับจูก็คือหมู
จูใช่ครับ คำนี้ก็จะให้ระวังใช้นะโดยเฉพาะกับคนจีน
ครับผม
อย่าใช้ง่ายๆ
ครับผม
เพราะคนไทยก็อาจจะไม่ได้ถือเท่าไหร่ที่ว่าตาเป็นหมูเนี่ย
ใช่ อ่าใช่
แต่ถ้าเป็นคนจีนก็ แรงหน่อยแรงครับผม
จูจูโอเคครับอาคังครับวันนี้เรามาทบทวน
ครับผม ทบทวนก่อนนะครับ
ครับผมไปเลยครับ
สำหรับผู้ชายที่เท่ๆ
คู่
คู่
เท่
สำหรับผู้ชายที่หล่อๆช่วย
ช่วยหล่อมากครับ
หล่อนะครับ
ครับผม
สำหรับผู้หญิงที่สวย
ครับผม
เพียวเลี่ยง
เพี่ยวเรื่องครับ
นะฮะ
ครับผมต่อไปครับ
อีกคำหนึ่งคือสวย
เมยลี่
ไม่ลี่ถูกต้องนะฮะ
อ่าเมยลี่
นี่หันนิ้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> อย่างเนี้ยเข้าใจก็คือว่าเป็นคำชมนะครับ
<laughs> เสีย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  ครับผมไป
ต่อมาผู้หญิงที่น่ารัก
อ่า
可爱
เคออ้าย
ถูกต้อง
ครับผม
คำสุดท้ายอ่านง่ายมาก
ครับอ่านว่า
หนิว
นี่เหรอเหนียว
นี่อันนิ้วคนเก่งมากครับ
ครับส่วนคำนี้
คำนี้ก็ อ่านว่าจูครับ
จูก็คือหมูครับ
ครับผม
ครับผมโอเคผมขอเก็บกระดานก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวเป็นคำหลายๆคำ
สนุกสนานฮะ คราวหน้าแน่นอนครับยังมีคำที่แบบ INTREND มาฝากกันนะครับ
ติดตามพวกเราได้ที่ YouTube ครับ search คำว่าภาษาจีน
YouTube ครับผม
INTREND เจอเราสองคนเนี่ยหล่อๆเท่ๆ
แน่นอนครับ
cool ๆอย่างงี้
<laughs> หันช่วย
โอเค ครับสำหรับวันนี้เราต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 再见
再见
ภาษาจีน INTREND ภาษาจีน INTREND
อินเทรนด์